มาค่ะ
อ่ามาอีกกล่องหนึ่งครับผม นี่ของน้องหนูดีดวงฤดี
ของ
บุษราคำวง
บุษราคำเฉยๆ
อ๋อบุษราคำเฉยๆเวลาเขียนนามสกุลต้องมีไม้ยมกไหมเฉยๆ
ของพี่พันธุ์ของพี่พันธุ์
เอ้าอะไรวะ
ดวงฤดีบุษราคำค่ะ
อ๋อบุษราคำค่ะใช่ไหมค่ะ
ครบครบครบ อ้าวมาแกะแกะ
<laughs> ว่าไม่ได้แกะสักทีมัน
จากพี่พันธุ์
วอนโดนคัตเตอร์ <laughs> นี่มีของส่งมาให้น้องหนูดีด้วยจากพี่พันธ์ครับผม พี่พันธ์สามโคกปทุมธานี ไม่แน่ใจว่าพี่พันธ์กับพี่แมวนี่คนเดียวกันหรือเปล่า กับคนที่เราไปเจอหน้างานเนี่ยพี่พันธ์คนที่เราไปเจอหน้างานกับพี่แมวนี่คนเดียวกันหรือเปล่าคุณคิดว่าคนเดียวกันไหม
ต้องถาม คนเดียวกัน
คนเดียวกัน
คนเดียวกันไหม
ดูใต้คอมเมนต์ค่ะ หนูก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
ใต้คอมเมนต์ซะด้วย
เออเหมือนครูเคยรู้แต่ครูแบบครูก็ยังไม่สิ้นสงสัยว่าใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เจ้าของทักด้วยค่ะ เจ้าของทักในคอมเมนต์
เออพี่พันธ์กับพี่แมวถ้าเกิดเป็นคนเดียวกันก็บอกด้วยนะครับ
เออ
เนี่ย
แมนโมนี่ถือแกถือบ่
น้องหนูดีบุษราคำครับผม
แล้วแกแกะแกะ
แกถูกแล้ว
ดึงไปเลย เดี๋ยวนู้นโอ้ยดึงเลยเหรอ
เอ้ยอย่าไปปานิดมันไม่ใช่มันไม่ใช่ character ของทีมเราลูก
ถูกแล้ว
ทีมเรามันต้องเถื่อนๆถอยๆ
นี่ตรงนี้
เออฉีกไปเลย
มันขาดแล้วนะ
เออ
เออมันขาดแล้วนะ
หนูจะเอามารยาทดีมาใช้ในวงนี้ไม่ได้ลูกพวกเราไม่มี
ชุดนักเรียน ชุดนักเรียน
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อถุงชุด
อ่ะแกะเลยแกะเลย
แมนบอกถุงถุงเฉยๆถุง
นักเรียน
อ๋อ
โอ้ขนมล่าในแม่วะ
เสื้อแขนยาว
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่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 มันถุงไอ้
อุ้ย
ถุงเสื้อ
เสื้อเสื้อแบบนี้เรา
ถุงเสื้อประถมอินดี้เรานี่หว่า
รีไซเคิลค่ะรีไซเคิล
จดหมายมีจดหมายแกออกมา
อ๋อ reuse reuse
ใช่ค่ะค่ะ
เออเอามาใช้ใหม่ reuse
เฮ้ยมีจดหมายด้วย
reuse ค่ะ อุ้ยจดหมายมีเหรอมีเอา
จดหมายน้อย
เอาเสื้อกันเอามาดู
เสื้อกันเอามาดู
อุ้ยมีตังค์นี่กองกลางนะมีตังค์กับกองกลางนะ
จับโดนไปแล้ว จับโดนไปแล้วสองร้อย
อะไรอ่ะ
ถุงละตัง
อ่า
เกือบแล้วเกือบแล้ว
มีตังค์นี่กองกลางนะ
แฮม
กองกลางนะกองกลางนะ
แฮม
แทมแทม
ตังอ่ะเรียบร้อย
เอ้ ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยกองกลางกองกลางโอ
เรียบร้อยเอาได้น้อยกว่า
้
โอ้โห
อ่าอ่าของของอะไรของอะไร
คือตัวใหญ่แท้ อ่าของ
แม็กแม็ก
ใช่ค่ะของแม่ค่ะเอง
โอ้เฮ้ยให้เจ้าของเขารีวิว
อ่ารีวิวรีวิว
เร็วเรา
เราเปิดให้ไงอันนี้อันนี้เปล่า
เออเอาเปิดให้เปิดให้
ไม่ได้ไม่ได้ของพี่
เออ
เสื้อ แม็กอะไรไม่รู้ค่ะ
เสื้อแขนยาวเสื้อมีฮูด
มีฮะ
เสื้อมีฮูด
ใช่น่ะ
เนี่ยฮูดเออฮูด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 
มีฮูดฮูด ฮูดเด็ งงอยู่งงอยู่ แล้วแล้วเอามืองี้ไว้ด้านหลังไม่หยุดเลย
<laughs>
มีอะไรไม่รู้อะเจ
เออช่างมันเถอะ
เจน่า
นั่นแหละอ่ะโชว์เสื้อมีฮูดหน่อย
ไม่สนใจตังค์ตัวเองเลย
นี่เสื้อมีฮูดครับผม
ตังเป็นของกองกลางแล้วค่ะ
เอ้ยยอมรับสภาพไป
ยอมรับยอมรับเอาเชิญค่ะทวงคืน
ยอมรับสภาพ
โอเค อ่ะแบ่งให้สองร้อย
มีมี
เออ
มีมอย
แบ่งให้สองร้อยเพราะว่าสวัสดีครับแบ่งให้สองร้อยเพราะว่าเขาให้มาแค่สองร้อยอ่าไม่ไม่แค่เยอะ เอฟ ซี ให้มาเท่าไหร่คือเยอะตลอดอ่า
เยอะใช่รับจากการจัดรับ
โอ้เออมันปิด
อ๋อ
ครับ
แล้ว
อ่าโอเคขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านครับผมพี่พันธ์พี่แมว
เย่ ไปครับจัดการ
พี่ชัยสิทธิ์แล้วก็พี่กมลวันครับผม